โอเคครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่า ทำยังไงให้ว่าวจุฬามันส่ายดีส่ายกว้างนะครับ แล้วก็ทำให้ธนูมันลั่นนะครับ เดี๋ยวเรื่องธนูเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา พูดเกี่ยวกับ ทำยังไงให้ว่าวมันส่ายดีครับส่ายกว้างนะครับ แล้วก็ จะมาบอกว่าทรงนี้มันดีตรงที่ว่า ปีกเราเหลาแข็งเราสามารถเหลาแข็งได้ทั้งปีกคือปลายปีกก็ยังแข็งเนี่ย คือมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันช่วยให้ว่าวอ่ะ มัน support กันทั้งปีก มันทำให้ว่าวมันไม่หนักมาก ถ้าเราไปเหลาปีกมนใช่ไหมมันจะกินลมมันจะกักลมไปช่วงนี้ เรามันจะคายแค่ปลายปีกมันจะทำให้ว่าวอ่ะหนัก แล้วการส่ายการอะไรอ่ะมันจะช้ากว่าทรงปีกแหลม ปีกแหลมมันจะเปรียว มันจะคล้ายพวกเครื่องบินเหมือนกัน มันจะนั่นแหละทฤษฎีการไล่ลมมันจะคล้ายๆกัน แล้วก็ว่าวของผมนะ ที่มันส่ายดีแล้วก็ธนูดังกว่าชาวบ้านน่ะ เป็นเพราะว่า ผมจะเหลาปีกเหลาพวกเครื่องทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคันก็ตาม หรือเป็นปีกก็ตาม เป็นตัวเป็นอะไรเงี้ย ผมจะเหลาเหนือกว่าเขามา ประมาณขั้นหนึ่ง สมมุติว่าวคุณแข็ง คุณคิดว่าว่าวคุณแข็งเลยใช่ไหม แต่ว่าคุณมาจับว่าวผม มันจะแข็งกว่าของพวกคุณไปอีกขั้นหนึ่ง มันก็เลยทำให้ว่าวมันแบบมันเป็นทรงแข็งๆ ส่ายดีส่ายแรง แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันส่ายเพราะอะไร หลายๆคนถามว่าขาเกี่ยวไหม จริงๆขาผมเอาเน้นสวยนะครับ ถามว่าเกี่ยวไหมก็มีผลแต่ว่าอาจจะไม่มาก ส่วนการใส่อ่ะมันอยู่ที่น้ำหนัก เนี่ยมันต้องเอียง 45 องศา ถ้าเราชั่งกับธนูนะ มันต้องเอียงประมาณนี้ แล้วก็ความแข็งของปีก สำคัญตรงความแข็งของปีก ส่วนความแข็งของด้านล่างที่เขาบอกว่าตรงข้างล่างแข็งเนี่ยแล้วมันจะส่ายดี จริงๆแล้วมันเป็นที่น้ำหนัก ถ้าเราแข็งน้ำหนักมันก็จะทิ้งลงมาขาใช่ไหมนะ มันก็ส่ายอยู่แล้ว ก็คือ ของผมมันก็เผื่อไว้2นิ้วอยู่แล้วครับ เป็นจุฬาส่ายมาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็ผมจะให้ เวลาเราใส่ธนูเนี่ยมันจะได้ใส่ธนูแบบเขาเรียกว่า ธนูมาตรฐานก็คือปีก140ธนูก็140หรือถ้าเราเหลาขาหนากว่านี้นิดนึงก็อาจจะไหลธนูออกมาอีกได้สักนิดนึง แต่ขอแค่ให้มันเอียงได้ขนาดเนี้ย มันจะส่ายดี แล้วก็มันจะมีทีเด็ดตรงการ มัดไอ้สายทุ่งเนี่ย นี่ผม เดี๋ยวผมแก้ให้ดู หลายๆคนก็อาจจะแบบมัดสุ่มสี่สุ่มห้ายังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ามันมีผลอะไรต่อเลย แต่ว่าผมจะมาบอก ของผมจะอยู่ประมาณถ้าสมมุติผมทำตรงปลายแหลมเนี่ยมันจะอยู่ปลายปีกพอดีนะเส้นล่างจะอยู่ปลายปีกพอดี ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ขึ้นอยู่กับปีกแข็งด้วยแล้วก็ ชั่งน้ำหนักให้มันอยู่ประมาณนี้ใช่มันจะเป็นแบบ จุฬามันจะส่ายดีแต่ว่าถ้าสมมุติ การมัดสายธงแล้วก็ การชั่งเนี่ยมันเอียงขนาดนี้แต่เฮ้ยของผมมันไม่เห็นส่ายดีเหมือนพี่ มันขึ้นอยู่ที่ น้ำหนัก ของว่าวแล้วก็การมัดสายนี่แหละที่พี่บอกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรความแข็งของปีกใช่ความแข็งของปีก อันนี้สำคัญถ้าสมมุติไอ้สามสิ่งเนี้ยมันสอดคล้องกันแล้วน้ำหนักมันอยู่เงี้ยคือยังไงก็ส่ายสวยส่ายดีแล้วก็ของผมก็ปีกมันจะแข็งแข็งกว่าชาวบ้านน่ะก็คือถ้าสมมุติชาวบ้านแข็งมากขนาดไหนผมก็จะแข็งเกทับไปอีก มันทำให้ว่าวส่วนใหญ่ของผมที่เอาไปเนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยรุ่นปีกแหลมพวกเนี้ย ก็คือเอาไปเล่นสนามก็คือมันจะลั่นมากคือดังมากส่ายแรงส่ายดี คือลั่นมากมีคนถามแต่ว่าผมก็ เดี๋ยวผมจะเอามาบอกนี่แหละก็สำหรับเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับ คือแนะนำนะครับว่าทรงนี้เลย คือผมทำจุฬาไม่ใช่ว่าทำแค่ให้มันขึ้น บางคนทำแค่ให้มันขึ้นแต่ว่าของผมคือผมศึกษาว่าการส่ายของจุฬาส่ายกว้างส่ายสวยส่ายแรงๆธนูลั่นๆอย่างเงี้ย ผมก็มาเจอสูตรปีกแหลมนี่แหละ แล้วก็ทำให้มันแข็งหน่อย แล้วก็มันจะได้ผลลัพธ์เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ชุดเนี่ย สุดๆปีกแหลมชุดเนี่ยสุดๆแล้ว โอเคครับถ้าสมมุติสนใจทำตามก็เอาไปลองได้ครับเดี๋ยวผมจะ ว่างๆเดี๋ยวผมจะวัดสัดส่วนให้ก็ได้ถ้าสมมุติใครที่อยากว่าทำเป๊ะนะแต่ขออย่างเดียวคือ เหลาให้มันแข็งหน่อย แข็งขนาดไหนผมบอกไม่ได้ว่ามันแข็งขนาดไหนอะแต่ถ้าผมจับเบ้าพวกคุณดูนะ เวลาผมไปสนามผมจะไปจับส่งให้ของเกือบทุกคนอะเบ้าของเกือบทุกคนเนี่ยไปช่วยแต่งไปช่วยจับไปช่วยดูเนี่ย ผมจับดูรู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแข็งหรือเปล่าแล้วแข็งขนาดไหนแล้วก็จับดูรู้เลย ว่ามันแข็งหรือเปล่าหรือไม่แข็ง ถ้าสมมุติตัวไหนที่มันอ่อนกว่าของผมเอาไปก็คือยังไงธนูออกมามันสู้ของผมไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่าทำธนูยังไงให้มันดังกว่าชาวบ้านเขา แล้วก็ให้มันกินไหมน้อยสุด เดี๋ยวจะมาพูดให้ละเอียดเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีคลิปมาชี้แนะชี้แจงดีๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ